สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบ friction ของสายพานหน้าเรียบ หน้าหยาบ แล้วก็หน้ายางนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาให้ดูหน้าของสายพานก่อนนะครับมาดูหน้าเรียบ สายพานหน้าเรียบก็คือจะเป็นหน้าเรียบๆเงาๆอย่างเงี้ยครับ ต่อไปเป็นสายพานหน้าหยาบนะครับ หน้าหยาบนี่ จะมีความสาก รูปๆจะมีความสากอยู่ ต่อไปเป็นสายพานหน้ายาง ครับ วันนี้วัสดุที่เราจะเอามาทดสอบ friction ของสายพานก็คือ วัสดุเป็นกล่องนะครับ น้ำหนักอันนี้จะอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัม ขั้นตอนการทดสอบเราก็จะมีอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือ การเอียงหน้าสายพานขึ้น และดูว่าวัสดุของเราจะไหลไป ขั้นตอนการ ทดสอบ friction ของเราก็คือนี่ครับ เราจะนำกล่องมาวางหนัก 1.8 กิโลกรัมนะครับ แล้วเราจะ ใช้อย่างนี้ก็คือบ้านๆเลยครับโทรศัพท์ iPhone 1 เครื่อง เอาไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยกสายพานขึ้น ดู จังหวะกี่องศาแล้ว ของไหล เมื่อกี้นี้กี่องศา อันนี้ก็จะเป็นสายพานหน้าเรียบของเรานะครับ ผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นหน้าหยาบ นี่ครับ เริ่มเลย ครับ อันนี้สายพานหน้าหยาบนะครับ ดู
ไปไม่ถูกเลยค่ะ ถามความเร็วเขาเขาแจ้งมาว่า
สายพานหน้ายาง หน้ายางของเรา มันจะมียางหนาๆมา เอามือลูบก็จะฝืดๆหน่อย มัน friction มันเยอะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า friction คืออะไรนะครับ ก็คือ ปิ้ง หน้ายางคือหน้าสุดท้ายของเราละ เริ่มเลยนะครับ หน้ายาง friction เยอะ เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหลแล้ว เห็นไหม นี่แต่ว่ามันจะไหลช้า ไม่ไหลแบบฟืดๆลื่นๆ อย่างสองหน้าที่ผ่านมานะ